ที่นอนมาสองสามที่น่ะ มันอาจจะเจอที่นอนที่สบายสักทีนะ อ๋อนี่ไงริมทะเล ช่วงนี้เป็น อืมขอคิดก่อนนะ ช่วงนี้เป็นช่วงเปิดเรียนแล้วก็ทำงานหนักด้วยนี่หว่า เออทีนี้เราก็จะได้นอนอย่างสบายใจสักที เออนอนดีกว่า สงสัยว่า ตอนนี้กี่โมงกันนะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูดีกว่าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูหน่อยสิเออตอนนี้ หกโมงนอนจะถึงสองทุ่มสามทุ่มไปเลยเออนอนต่อดีกว่า โอเคผี โยมพ่นกลิ่นปากใส่ฉันออกไป ออกไป ไม่ต้องมาเฮ่แถวนี้เลยออกไปเลย เออทีนี้ก็จะได้นอนอย่างสงบสุขทุกทีเออตกน้ำไปเนี่ยแหละ เออคนก็จะหลับจะนอนกันไหนดูเวลาอีกทีสิ ทุ่มหนึ่งเนี้ยเออนอนต่อไปเรื่อยๆจนถึงเที่ยงคืนจนถึงวันพรุ่งนี้เช้าเลยดีกว่า เออก็คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง เออนอนต่อ เห็นบ้านฉันบ้างหรือเปล่า ออกไปผีเน่า ออกไปไอ้เน่า ออกไปขอร้อง ฉันเตือนแกครั้งสุดท้ายนะออกไป ได้ ได้ฉันเตือนแกแล้วนะ กระโดดกระโดด กระโดดกระโดด ตายซะเอง ไม่ต้องมาขอโทษเลย อย่าอย่าไป เพื่อนขอโทษนะฉันฉันขอโทษที่กำลังกวนนายตอนที่นายกำลัง นอนอยู่ นายไม่ต้อง กวนที่นอนทำไม คนกำลังหาที่ดีๆนอนอยู่ตีแน่กำลังหลับอยู่เลยนอนต่อ ทิ้งไป เอ้ยเสียเวลานอนวะ นอนต่อ สนใจผีบ้างก็ดีนะ นี่ถือว่าได้กลับมาโดยอย่างสบายใจสักทีดูเวลายังสบายใจ ฉันคือผีที่ถูกไฟคอกตาย วันนี้ฉันจะมาหาตัวตายตัวแทน ให้กับตัวฉัน ตัวตายตัวแทน ตัวตายตัวแทนที่ไหนวะคนกำลังจะหลับจะนอน แกไม่รู้เลยแกพูดอะไร พูดกับผีดิแหกปากได้ เออวะแล้วก็พูดคุยกับคนนี่วะ แหกปากทำไมวะคนจะหลับจะนอน ไอ้นี่ฉันจะฆ่าแกและเลือด ชักจะทนไม่ไหวนะอยากโดนไฟคอกอีกไหม อยากสิเพราะฉันสามารถกันไฟได้ และไม่เคยกลัวคน ฉันนั่นแหละจะเป็นคนที่มาฆ่าคนเรื่อยๆที่ห้องบ้านนี้ แหกปากคุณนั่นแหละออกไปที ไม่ไหว ในเมื่อเนื้อสด แสนหวาน อยู่ตรงนี้แล้ว ฉันเลยจะฆ่าอย่างโหดเหี้ยม โหดเหี้ยมที่ไหนวะ โอเคก็ผีถูกไฟคอกตายมันโหดตรงไหนวะ แกมันไม่แกหรอกว่าฉันเป็นใคร รู้ว่าผีไฟคอกตายธรรมดาเนี่ยแหละ โอ้จะบดยศเลย ก็แค่ผีไฟคอกตายมันจะอะไรนักหนาพวกไปหาตัวตายตรงแทนที่อื่นสิไม่ใช่พวกผีไฟคอกตายที่อื่น ไอ้นี่ แอบเก่งกันนะเนี่ย จะหลับจะนอนแล้วจะไม่ให้แกนอนหรอกไม่ให้นอนใช่ไหมได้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 ไม่ให้นอนใช่ไหม ไปคุยที่อื่นนั่นไปไปหาตัวตายตัวเองที่อื่นไปผีไฟคอกตายเนี่ย เดี๋ยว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 แถมของไปให้มันก่อน แน่เอาขว้างระเบิดน้อยหนาให้มันสักทีหนึ่งสิ มันกลายเป็นโก้ขันเนี่ย เออในที่สุดก็ได้หลับอย่างสบายใจ ทีหลังทีนี้พวกผีก็ไม่ต้องมากวนใจแล้ววันนี้แทนที่จะได้นอนสบายๆแต่มีผีมากวน โอ้ตอนนี้หกโมงเช้าละ ลุกออกไปดีกว่า ทีนี้ฉันก็จะได้กลับบ้านไป ทำอย่างอื่นละโอ้ในที่สุดก็จะได้กลับไปทำงานไปดีกว่า ทีนี้ก็ไม่มีพวกผีมากวนใจอะสงสัยต้องซื้อพระมาแขวนคอเพื่อป้องกันผีร้ายซะละ อะไรปะเนี่ย ผีถือแบตเตอรี่งู ช่างไม่มีไอคิวซะเลย ไอ้เด้ฉันว่าละแกก็อย่าไปเล่นแบตเตอรี่สิ อืมนี่แหละสาเหตุที่แกเป็นอย่างเงี้ยก็เพราะอีแบตเตอรี่นั่นเนี่ยปิดตัวนี้นะ โอเคปิดแล้วปิดแล้ว เออแล้วก็ต้องไปแหกปากหลอกหลอนเลยเข้าใจไหม คนเขาจะกลับบ้านกัน คนเขามีงานการทำกันไปรอคนไปรอเขาคืนไปรอที่ทวีปแอฟริกา เข้าใจไหม แกก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนอกจากหลอกหลอนชาวบ้านชาวเมืองเขาไปวันๆเฮ้ยกลัวแล้วกลัวแล้ว เข้าใจไหมแทนที่จะเป็นผีหลอกคนครับคนหลอกผีแทนเข้าใจไหม ตายแน่ถ้าอยากให้เจอครั้งหน้าแล้วจะกระทืบหน้าบ้านเลยอืมเอาไหมกระทืบยันหลุมศพเลยเอาไหมอืมไม่ยุ่งแล้วครับพี่ผมผมไม่ยุ่งแล้วครับพี่ เดี๋ยวผมผมไปที่อื่นก็ได้ครับผมผมไปรอคนอื่นก็ได้ เออพี่พี่กลับบ้านพี่กลับบ้านไปนะครับผมผมจะไม่ไปเจอหน้าพี่อีกครับเออเดี๋ยวได้กลับบ้านสักที เฮ้ย โอเคก็เข้าสู่ เอ่อ ช่วงท้ายคลิป ไม่รู้จะเรียกอะไรดีค่ะ ก็เรียกตามคนอื่นเขาไปนั่นแหละ เนียนได้อยู่ เอาเป็นว่า มีคำหยาบอยู่นิดหน่อยนะก็โง่นั่นแหละ ก็ไม่ต้องออกไปพูดกันเด้อใช้เพื่อความสนุก โอเคเริ่มกันจากเมลอน nine-sai-free ไปเรื่อยจ้า ก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งก่อนที่จะไปแบบเต็มตัวหายวับไปกับตา ก็คือสาเหตุที่ผมไม่ได้ลงคลิปนั้นก็เพราะว่าผมป่วยไอ แต่ไม่ได้เป็นโควิดนะ เข้าใจปะ เข้าใจไหมคนไม่ได้เป็นโควิดแต่แค่ไอ โอเค ก็ ไอไปไปหาหมอกินยาก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรเลยแหละ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปไม่ได้อัดคลิป นั่นแหละแล้วก็ เอ่อพอจะอัดคลิปทีหนึ่งก็ไอไอแฮกไอแฮกไอแฮก นั่นแหละก็เลยเป็นสาเหตุที่ผมไม่สามารถอัดคลิปได้ก็คือหลายอย่างก็แหละผมก็โดนซัดยา เมื่อคืนก็ นั่นแหละยาพาราอัด เข้าหน้าปัก หนึ่งเม็ด ก็ประมาณนั้นเลยแหละก็คงจะรู้นะว่ายาพารามก็ไม่ใช่เล่นๆนะเม็ด แต่โชคดีที่แม่ผมเอาเม็ดกลมๆให้กินเออก็ดีแค่ไหนละ เออช่างมาเถอะ ก็นี่คือสาเหตุที่ผมไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับผม อ๋อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ บายอ๋อแล้วถ้าคุณเห็นวิดีโอแปลกๆที่ ผมเหมือนไม่ได้ตั้งใจให้ลงแล้วแบบคลิปอะไรก็ได้ที่มันไม่น่าดูอ่ะ นั่นแหละคือผมกำลังทดลองเกี่ยวกับวิดีโอสั้นกับเพลง I Don't Like อยู่ ก็นั่นแหละไม่ได้เป็นเพลงภาษาอังกฤษ ก็แปลกๆเลยนะอุ้ยก็อยากงงหน่อยนะ อืมก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกผมก็พยายามจะทำตามช่องอื่นเขานั่นแหละ ก็สงสัยว่าเขาอะทำยังไงกันทำไมถึงเป็นอย่างนี้อัดในหน้าจอโทรศัพท์ยังไงอะไรอย่างนี้นะครับเป็นต้นนะนะฮะ ก็เหมือนคนบางคนที่อัดเกมเลยเนี่ย แล้วก็เอาไปลงวิดีโอสั้นเนี่ย ก็นั่นแหละผมก็พยายามหาคำตอบดู หมวกคิมมี่เอามาใส่แยกล่าง <gasps> Infinity นี่น่าจะเป็น Stand นะ นี่เนี่ยแกทำฉันเอาไว้ เออกระดูกซี่โครงหัก ยี่เด้ยี่เด้ เยเด หมวกหมวกมันกลับได้ได้ปะ คงไม่ได้หรอกมั้ง โอเคก็ ประมาณนี้นะครับ นี่พร้อมกับสาเหตุที่ทำไมผมถึงไม่ได้ลงคลิปนาน ไปเลย ไอทีบาตาเลียน อ่าครับอ่าโอ้แล้วฉันฉันจะต้องโดนนายขับจัดไปเนี่ย ตีได้อยู่ตั้งนาน ฉันไล่เลยออกกันอู้ อ่ามาดิเลยจะไปต่อยกันหน้าเซเว่นเลยเพื่อนมาดิอ่า